สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรา ได้ ของใหม่ครับ แกะกล่องมันลด 50% นะครับ ผมเลยซื้อมา ลองดู จริงๆมันก็ไม่น่าจะเหมาะกับ คนรูปร่างน้ำหนัก ไม่เกิน 70 อย่างผมนะครับ มันคืออะไร Mizuno รุ่นท็อปที่สุดของ Mizuno แล้วนะครับ Mizuno ชื่อว่า Prophecy นะครับ นี่ครับ เปิดกล่องมาฟึบโอ้ นี่ฮะ แต่แอบตกใจครับ คือ ซื้อมาแล้วมันสีมันไม่เข้มเหมือนในรูปครับ ดูจากเว็บ Super Sport เราดูนะครับ คือว่า ตอนที่ซื้อเนี่ย คือผมจะใส่ไซส์245 นะครับ ของ Japan ก็คือ 24.5 เซนนะครับ ซึ่งรองเท้าผู้ชายจะ เริ่มต้นที่ 25 เซนก็คือไม่มีนะครับ ก็เลยซื้อรองเท้าผู้หญิง แต่ทีเนี้ย Wave Prophecy 8 นะครับ 8 นั่นเองนะครับ เป็นอย่างนี้ นะครับ นี่คือรองเท้าวิ่งรุ่นท็อปสุดแล้วของ Mizuno นะครับ ที่ซื้อ มีคนเคยเตือนอยู่เหมือนกันว่า มันจะหนักนะครับ เราต้องดูว่ามันผลิตปีอะไรด้วย ดูให้นะครับ ผลิตปี ไม่บอกเลย แต่มันลด เราก็ลองใส่ ผมใส่ 24.5 จริงๆนะครับ ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้อะไรเงี้ยครับเรามาดูสเปคคร่าวๆก่อน ก็คือผ้ามันยืดได้นะ เป็นผ้ายืดนะครับ ตรงนี้ก็คือยืดเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่เหมือนนิดอะนะครับ แล้วก็ พื้นรองเท้าเพื่อให้มัน bounce ได้นะเราดูอันนี้ดีกว่า ให้มัน bounce ได้นะครับ มันก็จะมี แบบนี้นะครับ ส่วน ตรงนี้ มี Mizuno Wave เนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นส่วนของ การกระจายแรงก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ คือมันสำหรับคนตัวหนักโดยเฉพาะแต่ผมเห็นมันลด 50% ผมก็เลยซื้อมา ให้เราดู ก็ค่อนข้างสวยพอสมควร เดี๋ยวจะลองใส่วิ่งดูเพื่อรองเท้าก็สวยนะครับ แต่ตกใจมันเป็นของผู้หญิงอะ ใช่ไหม ซื้อมามันสีมันเข้มกว่านี้ มันก็เลยมองไม่เห็นว่าตรงนี้เป็นสีชมพูนะครับ เหมือนรองเท้าสตั๊ดมากกว่าเนาะใช่ไหมนะครับ แล้วก็มันเป็นU4 อะไรนะ เนี่ย U4IC ก็คือตรงนี้เป็น U4IC ก็คือกระจายแรงที่ผมบอกอะตรงนี้ก็คือตัวแพงของเขา แต่มันเรียบมาก ผมลองใส่ดูแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้วิ่งก็ มันค่อนข้างแข็งทีเดียวนะครับ คราวนี้เปิดกล่องมาปุ๊บจับเนี่ยตกใจเลย เพราะว่ามีคนเคยเตือนว่ามันน้ำหนักสูง ผมจะชั่งกิโลดูนะ โอเค ทั้งสองข้างนะครับ นี่ตาชั่งอยู่ หนัก 600 กรัม นะครับ สองข้างนี่หนัก 600 กรัม อีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ โอเค ทั้งสองข้างนี่หนัก 600 กรัม แต่ว่าตอนที่ดูอ่ะ มันหนักประมาณ 800 กรัมอ่ะ คือหมายความว่ามันเขียนว่า 400 กรัมอ่ะ น่าจะหมายถึงสองข้างรวมกัน 400 กรัมนะครับ มี Smooth Ride ด้วยตรงนี้นะครับ แผ่นยางก็นุ่มทีเดียว ใส่แล้วค่อนข้างแข็ง นะ ถ้าใส่เดินผมว่าน่าจะโอเคมาก เพราะว่าใส่เดินในชีวิตประจำวันนะ ที่ผมบอกพื้นรองเท้าต้องแข็งนะ ใส่เดินในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ถ้าพื้นรองเท้านุ่มเราจะเดินเราจะเมื่อยเร็วนะครับ ผมเคยมีคู่หนึ่ง ถ้าใครนึกออกมันคือ Adidas Bounce เดี๋ยวผมจะเอามา ให้ดูนะครับว่า Adidas Bounce เป็นไง เหมือนแบบนี้เลย ซึ่งผมก็ชอบมากนะ อันนั้นใส่วิ่งใส่อะไรก็คือโอเคนะครับ ส่วน Wave Sky ที่ผมมีแล้วก็ Wave Rider ตอนนี้ Wave Rider ส้นมันพังละ นี่มันค้าง แต่ว่าถ้ามืองัดขึ้นก็ขึ้นได้ ก็เลยลองซื้อรุ่นนี้มานะครับ ก็สวยนะ ทุกคนลองดูสิ อวกาศดีอะนะครับ แต่นี่ของผู้หญิงนะ เดี๋ยววิ่งแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวจะบอกอีกที ตา Mizuno ก็สวยเห็นไหมครับ นะครับ ดีมากเลย เดี๋ยววิ่งแล้วเป็นไง เดี๋ยวบอกอีกทีนะครับ นี่มีตานี้ด้วยนะครับ มันลดจาก 7,000 กว่าบาท เหลือ 3,000 กว่าบาท ลด 50% ก็คิดว่าสีนี้คงขายไม่ออกนะ แต่ก็ซื้อมาเพื่อที่จะรีวิวให้เพื่อนๆดูโดยเฉพาะ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับกับ เดี๋ยวรีวิวต่อไป Mizuno Prophecy 8 นะครับ รุ่นล่าสุด แล้วก็ แพงสุดของ Mizuno แล้ว เรามาลองใส่กันว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ดีใจที่ทุกคนดูวิดีโอนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ channel ของเรานะครับ ผมอยากจะเป็น expert ด้าน Mizuno ก็จะพยายามซื้อรุ่นที่มัน ตอนลดราคาแล้วกันจะได้ซื้อได้เยอะๆ เช่นแบบปกติถ้ามันไม่ลดราคาเราจะซื้อได้คู่เดียวใช่ป่ะ แต่ตอนนี้คือมันลดราคาก็จะซื้อได้2คู่เลยในจำนวนเงินเท่ากันนะครับ โอเค งั้นคลิปหน้าจะเป็นการทดลองใส่วิ่งนะครับ แล้วมาบอกว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นคลิปที่ต่อจาก ครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราแกะกล่อง Mizuno เนี่ยครับ Wave Prophecy นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่สวยแล้วก็เป็นรุ่นท็อปสุดของ Mizuno แล้วนะครับ ในสายการผลิตที่ไม่ใช่ Nippon Made นะครับ ก็ ที่บอกหลังจากลองใส่มาแล้วนะครับ วิ่งมาพอสมควร คือด้วยน้ำหนักของรองเท้าเนี่ย ผมว่าค่อนข้างมีน้ำหนักที่มันโปร่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่รองเท้าค่อนข้างมีน้ำหนักที่ผมว่ากลางๆไม่ได้ถึงกับแบบใส่แล้วรู้สึกเบา แต่ สบายมากนะครับ สบายจริงๆ คือเวลาวิ่งเนี่ย มันจะเด้งเด้งดีมากเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยคนขายเนี่ยเขาบอกว่า รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่60 น้ำหนัก 60 ขึ้นไปนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับให้เราดูนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ซื้อ แต่ พอดีมันลดราคา นะครับ 50% นะครับ ผมก็เลยต้องซื้อแล้ว ก็เลยซื้อนะครับ คือวัสดุอะไรดีมาก คือ ให้ดูข้างใน นะครับ เราจะอย่างเร่งรีบนิดนึงพอดีเดี๋ยวต้องไปรับลูกนะครับ ตา Mizuno อะไรก็เห็นไหมครับ ชัดเจนมาก แล้วก็ลายอะไรเงี้ยสวย แล้วมันมีรัดเนี่ยนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะรัดหน้าเท้าเราดี แล้วก็ ส่วนของตรงนี้ก็คือทำดี แต่แนะนำนะครับให้ ไปลองแล้วก็ใส่ต้องเอาแบบ พอดี หลวมนิดนึงก็ได้นิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใส่แบบ 24.5 เนี่ยเท่ากับคู่อื่นเนี่ยผมรู้สึกคู่นี้จะหน้าเท้าจะคับกว่า รุ่นอื่นนิดนึงเพราะว่าผ้ามันไม่ขยายเนี่ยเราให้เราดูตรงนี้นะครับ มันมีส่วนที่รัดไว้แล้วมันไม่ขยายผ้าเนี่ย คือแทบจะไม่ขยายเลย Wave Rider ยังขยายกว่านะครับเวลาใส่แต่เนี่ยมันไม่ขยายถ้า วิ่งนานๆผมอาจจะรู้สึกเจ็บนิ้วก้อยนิดนึงไม่มันไม่ได้เจ็บแต่ว่ามันอาจจะแบบ มันเหมือนบีบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เดี๋ยวกำลังจะส่งต่อให้น้องสาวแต่ว่าเป็นรองเท้าที่น่าเสียดายมากเลยคือมันดีแต่ว่าผมแบบ รู้สึกบีบนิ้วก้อยนิดนึงก็เลยเดี๋ยวส่งต่อให้น้องสาวความรู้สึกของการวิ่งนะครับดีกว่า Wave Sky เยอะมากนะครับดีกว่า Wave ที่ผมใส่มาวิ่งเนี่ยมี Wave Sky แล้วก็ Wave Rider นะครับแล้วก็ Wave Prophecy นะครับ ตอนนี้มี4คู่แล้วตอนนี้ซื้อ Wave Sky คู่หนึ่งนะเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูเป็น Wave Sky รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Wave Sky Wave Knit คือเป็นผ้าถักนะครับโดยรวม Wave Prophecy 8เนี่ยครับนะครับ เป็นรองเท้าที่ใส่ดีมากวิ่งดีมากผมว่าวิ่งระยะ full ได้สบายๆเลยเพราะว่ามันไม่มีแผ่นโฟมที่หนานะครับปกติแผ่นโฟมที่หนาเวลาเราวิ่งระยะไกลๆเนี่ยมันค่อยยุบตัวยุบตัวยุบตัวมันจะไม่เด้งแต่เนี่ยมันคือเด้งตลอดแล้วก็วัสดุทุกอย่างดีคุ้มราคามากนะครับถ้าบอกว่า 3,000 กว่าบาทเนี่ยตอนที่ลดราคาลงมาแล้วผมว่าคุ้มที่สุดละ ในช่วง range ราคานี้ผม ชอบมากนะครับ Mizuno ในที่ใส่ Adidas มาเนี่ย Adidas Ultra Boost อะไรเงี้ยครับคือไม่ประทับใจเท่า Mizuno ตอนเนี้ยผมกลายเป็น big fan ของ Mizuno แล้วมี Mizuno 4 คู่แล้วนะครับ จะต้องโดนด่าแน่ๆนะครับ <laughs> ตอนนี้ซื้อ Mizuno 4 คู่คือซื้อไว้วิ่งซื้อไว้ใส่ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ Wave Rider เนี่ยผมใส่ในชีวิตประจำวันนะครับประมาณ2ปีพังนะครับแต่ใส่ทุกวันนะครับใส่เดินใส่วิ่งเวลามีโอกาสที่จะได้วิ่งตามที่ต่างๆคือผมก็จะ ใส่ Wave Rider วิ่งแต่ถ้า ผม วิ่งเครื่องหรือว่าออกไปวิ่งที่สวนสาธารณะอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าไปงานวิ่งผมจะใส่ Wave Sky นะครับเป็น Wave Sky รุ่นเก่าตอนนี้ผมซื้อ Wave Sky รุ่นใหม่เป็นผ้าถักหมด ทั้งนี้เลยนะดีมากเดี๋ยวเราจะมาอันนั้นกันโดยรวมนะครับ ผมให้ รองเท้ารุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของ Mizuno ใน top line การผลิตที่ Made in เวียดนามนะครับ รุ่นนี้มัน 7-8 พันเลยนะครับแต่ถ้าลด 50% ตอนนี้ก็ลดอยู่นะครับเพื่อนๆสามารถไปซื้อได้ แต่แนะนำให้ไปลองเพราะว่าหน้าเท้าจะแคบนิดนึงนะครับอันนี้ผมใส่ไซส์ของผู้หญิงนะเพราะว่า Mizuno ของไซส์ผู้ชายน่าจะเริ่มต้นที่25เซนซึ่งผมจะใส่ไม่ได้แน่นอนนะครับ คือถ้าใหญ่ไปอีกครึ่งเซนเนี่ยผมก็ใส่ไม่ได้แล้วต้องใส่ 24.5 เท่านั้นนะครับเพื่อนๆลองไปลองนะมันคุ้มมากถ้าซื้อครึ่งราคานะถ้าซื้อเต็มราคา 7,000 กว่าบาทเนี่ย ผมว่ามันยังพอไปยี่ห้ออื่นได้อะไรเงี้ยครับผมว่ารองเท้าในไทยแพงคือ 7-8 พันนี่คือแพงมากแล้วเราต้องซื้อตอนลดราคาเนี่ยกำลังดีแล้วก็ดูปีที่ผลิตนะ อันนี้ปีนี้ปี 2020 ใช่ไหมอันนี้ผลิตปี 2019 นะครับก็ถือว่าแบบ โอเคมากทุกคนดูสิมันสวยจริงๆนะเราใส่แล้ววิ่งดีมากนะครับสวยเหมือนสตั๊ดเลยแต่แบบดีนะครับ โดยรวมเป็นรองเท้าที่ดีนะครับให้กี่คะแนนคู่นี้นะครับผมให้10เต็ม10นะ นะครับ10เต็ม10ใน วิ่งดีใส่เดินก็ดีไม่เมื่อยแล้วก็ วัสดุการทำเนี่ย งานการตัดเย็บวัสดุการทำผมให้10เต็ม10เลยนะครับ Adidas เนี่ยถ้าเทียบกับ Adidas Pure Boost หรือว่า Ultra Boost เนี่ย ผมว่าคู่นี้กินนะครับถ้าใส่วิ่งกันจริงๆนะครับแต่ก็แล้วแต่เท้าคนใส่ด้วยนะถ้าเท้าคนใส่แบบเหมาะพอดีเนี่ยผมว่าอันนี้ safe ตอนวิ่ง save เข่า save ขาอะไรเงี้ยแบบดีมากนะครับ โอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้แล้วก็ยังไงรบกวนกดติดตามกด Subscribe กันได้นะครับอยากให้รีวิวรองเท้ารุ่นไหนของ Mizuno บอกได้นะครับ อันเนี้ยโอเคอันนี้ overall ผมให้10เต็ม10เลยนะสบายก็เต็ม10วัสดุเต็ม10ราคา 3,000 กว่าบาทนี่คือเต็ม10เลยนะถ้า 7-8 พัน แนะนำให้รอลดราคาดีกว่านะครับเราจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากมันมีอะไรคุ้มกว่านี้อีกแล้วอะนะครับความสบายก็10เต็ม10นะครับ ควรค่าแก่การมีไหมควรค่าแก่การมีถ้าเราใส่พอดี นะครับโอเค นะครับ เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะมารีวิว Mizuno Wave Sky ล่าสุดนะครับให้ดูกันว่า มันเป็นยังไงบ้างเป็นผ้าถักหมดเลยเจ๋งจริงขอบคุณครับ